สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Krumameaw อีกครั้งนะคะ ในวิชาการงานอาชีพชั้นป .6 ซึ่งวันนี้เราจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเป็นไงกันบ้าง เราได้เรียนเรื่องการจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ ลูกได้จัดอาหารให้สมาชิกไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ๆหรือมีปู่ย่าตายายด้วยนะคะที่เขียนมาเนาะ ทบทวนกันค่ะ การจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัวนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงช่วงวัยของแต่ละท่านหรือแต่ละบุคคลที่อยู่ในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายาย คุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งตัวลูกเองนะคะ ในร่างกายของแต่ละช่วงวัยค่ะ ต้องการอาหารที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องจัดอาหารให้เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายของแต่ละช่วงวัย ซึ่งแบ่งเป็น 4 ช่วงวัยด้วยกันนะคะ ช่วงวัยที่ 1 ค่ะ วัยเรียนก็คือวัยของลูกๆนั่นเองนะคะ หลายๆ คนยังอยู่ในวัยเรียนก็ต้องรับประทานให้เต็มที่เลย ช่วงวัยที่ 2 ค่ะ วัยรุ่น ซึ่งลูกๆหลายคนก็ได้ก้าวเข้าสู่ในช่วงวัยรุ่นกันไปแล้วเนาะ มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง 12 ปีนะคะ ลูกๆหลายคนก็ 12 ปีแล้ว ต่อไปช่วงวัยที่ 3 ค่ะ ก็คือวัยผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ก็คือรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราเนาะ วัยนี้ค่ะจะต้องระมัดระวังในการรับประทานอาหารให้มากๆเลย แล้วก็ช่วงวัยที่ 4 สุดท้ายใครมาถึงช่วงวัยนี้ได้ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเลยสมัยนี้เนาะ นั่นก็คือวัยผู้สูงอายุค่ะ ตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปเลย ก็คือรุ่นคุณยายคุณปู่คุณย่าของเรานั่นเอง หรือว่าคุณตาของเรานั่นเองนะคะ ก็ต้องรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายๆ รับประทานผักผลไม้ลดไขมันนะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะ วิชาการงานอาชีพนะคะ จะเป็นส่วนของการเลือกซื้ออาหารค่ะครูถามหน่อยใครเคยตามแม่ไปตลาดบ้างเอ่ย หรือเอาใหม่ใครเคยโดนแม่บังคับไปตลาดบ้างเอ่ย หลายคนเลยนะคะไม่ว่าจะตามไปหรือโดนแม่บังคับบางทีแม่บอกว่าไปช่วยถือของหน่อยหรือบางทีลูกตามไปเพื่อจะไปซื้อขนมนะคะแต่เราเคยสังเกตหรือเปล่าว่าคุณแม่ได้เลือกซื้ออาหารหรือเลือกซื้ออาหารสดยังไงกันบ้างนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้จัดเมนูอาหารให้กับสมาชิกในครอบครัวกันไปแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการเตรียมการประกอบอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้กับสมาชิกในครอบครัวกันนะคะยังไม่ได้ลงมือยังไม่ได้ถึงขั้นลงมือทำนะลูกวันนี้แต่จะเป็นในส่วนของการเลือกซื้อถ้าเราจะต้องจัดเตรียมอาหารให้กับสมาชิกในครอบครัวนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะการเตรียมการประกอบอาหารและเครื่องดื่มให้กับสมาชิกในครอบครัวนั้นนะคะถือว่าเป็นงานบริการสมาชิกในครอบครัวที่นักเรียนสามารถช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้ค่ะทำให้สมาชิกในครอบครัวได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และก็ปลอดภัยนั่นเองนะคะ การเตรียมค่ะเราจะต้อง วางแผนก่อนนะคะเรามาดูการวางแผนการเตรียมการประกอบอาหารให้กับสมาชิกในครอบครัวค่ะ ก่อนที่จะเตรียมหรือก่อนจะประกอบอาหารหรือว่าเครื่องดื่มให้สมาชิกในครอบครัวนั้นนะคะลูกๆควรจะมีการวางแผนนะคะเพื่อช่วยประหยัดเวลาแล้วก็แรงงานเพราะการทำงานตามลำดับขั้นตอนค่ะ อย่าลืมนะคะกระบวนการทำงานตามลำดับขั้นตอน4ขั้นตอนค่ะจะเป็นวิเคราะห์งานนะคะวางแผน ปฏิบัติหรือว่าตรวจสอบและปรับปรุงเรายังนำมาใช้ในบทอาหารนี้ได้อีกนะคะ การทำงานตามลำดับขั้นตอนค่ะจะช่วยลดความซ้ำซ้อนในการทำงานนอกจากนี้ค่ะยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยโอ้ครูชอบมากเลยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะเนื่องจากเราจะต้องตรวจสอบเครื่องปรุงและส่วนผสมที่มีอยู่แล้วก่อนค่ะไม่ต้องไปซื้อใหม่ทั้งหมดนะคะ วันนี้ครูมีเมนูมานำเสนอค่ะเรามาทำข้าวผัดรวมมิตรกันนะคะภาพนี้เป็นภาพกิจกรรมของพี่ๆปีที่แล้วนะคะที่เขามาทำอาหารที่โรงเรียนกันเนาะ แต่ว่าลูกปีนี้อาจจะต้องทำอาหารบ้านใครบ้านคนนั้นนะคะ New Normal เนาะแล้วก็ อุ๊ยไม่บอกดีกว่าว่าแล้วก็จะให้ทำอะไรเดี๋ยว คลิปถัดไปจะมาบอกว่าจะให้ทำอะไรยังไงนะคะ วันนี้เรามาทำข้าวผัดรวมมิตรกันแต่เราจะอยู่ในขั้นการวางแผนอยู่อีกนะคะ ก่อนอื่นค่ะเราต้อง วางแผนในการทำข้าวผัดรวมมิตรก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องการส่วนผสมอะไรบ้างก่อนที่จะไปซื้อค่ะ ไม่ใช่เดินไปตลาดแล้วไปนึกที่ตลาดแบบนี้ก็ไม่โอเคนะคะ ขั้นแรกเลยค่ะ เราต้องกำหนดส่วนผสมนะคะ ที่จะมาใส่ครูขออนุญาตเอาเป็นส่วนผสมที่ครูจะให้มีในจานครูละกันเนาะถ้าอยู่ที่โรงเรียนเราสามารถช่วยกันตอบได้ว่าในข้าวผัดลูกจะมีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เราเรียนแบบออนไลน์แล้วครูพูดคนเดียวอะ่ะครูขอเป็นข้าวผัดแบบในแบบของครูละกันนะคะ ขั้นแรกเลยค่ะข้าวสวย ข้าวสวยก็คือข้าวที่เหลืออยู่ในหม้อหุงข้าวนะคะ หรือไม่เป็นข้าวที่หุงใหม่ก็ได้นะคะ ที่ยังสภาพดีไม่เสียไม่บูดนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ไก่สับค่ะ แล้วครูก็ยังใส่กุ้งอีกนะคะ แต่ใครแพ้กุ้งก็ตัดไปได้เลยนะคะ ครูยังใส่ปลาหมึกอีกด้วยนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ ครูชอบกระเทียมเจียวหอมๆกรอบๆก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะคะ ซอสปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ น้ำตาล น้ำปลา น้ำมันพืช แตงกวา ผักชี และตามมาด้วยต้นหอม และสุดท้ายค่ะ มะเขือเทศนะคะ ครูไม่ชอบมะเขือเทศแต่ใส่สักเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ ต่อไปค่ะ เราไม่ใช่เดินไปในตลาดดุ่มๆ แล้วเราก็เลือกซื้อทั้งหมดนี่เลยเนาะ พอเราได้รายการหรือส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็ไปในขั้นตอนต่อไป บุกไปเลยค่ะ บุกไปไหน บุกไปในครัวของคุณแม่นั่นเองนะคะ เราต้องไปดูก่อนว่าในรายการที่เราเขียน ในครัวเรามีส่วนผสมหรือวัตถุดิบอะไรมาแล้วบ้าง แน่นอนเลยอันดับหนึ่งคือมีข้าวแน่นอนนะคะ ทุกบ้านต้องมีข้าวสาร ถ้าใครไม่มีข้าวสวยก็เอาข้าวสารมาหุง แต่ถ้าใครมีข้าวสวยอยู่แล้วในหม้อหุงข้าวนะคะ ก็ นำมาทำได้เลย ครูไปดูเครื่องปรุงดีกว่า ไปดูในชั้นเครื่องปรุงกันค่ะ มีสัก 2-3 อย่างเนาะ เจอแล้วค่ะ อันที่หนึ่งคืออะไรลูก อันนี้เลย นั่นก็คือน้ำตาลค่ะ ดูอีก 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 ไปดูข้างหลังก่อน ซอสปรุงรสนั่นเองนะคะ แล้วก็ สุดท้ายที่เห็นนั่นก็คือน้ำมันพืช ในนี้ครูไม่เห็นน้ำปลานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปซื้อน้ำปลามาเพิ่มด้วย ต่อไปค่ะ เราจะถึงขั้นการเลือกซื้ออาหารและวัตถุดิบที่จะมาทำข้าวผัดรวมมิตรกันแล้วนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วทุกคนค่อยๆหลับตาค่ะ หลับตา ครูจะหลอกละ ครูจะพาไปตลาด ซึ่งตลาดนั้นเป็นตลาดทิพย์นั่นเองนะคะ เราจะไปเที่ยวทิพย์กันที่ตลาดค่ะ บ้านใครบ้านคนนั้นนะคะ เมื่อเรากำหนดรายการที่จะซื้อเพิ่มนะคะ ก่อนเราจะไปตลาดเราตัดที่เรามีอยู่แล้วเมื่อกี้ออกนะคะ แล้วก็เหลือแต่ที่เราจะไปซื้อเพิ่ม ต่อไปเราพร้อมจะไปตลาดกันหรือยังเอ่ย ไปแล้วไปกันเลย ไปตลาดกันเลยจ้า แวบเหมือนผีลอยได้เลยปุ๊บ ไปถึงตลาดแล้วนะคะ เราก็เอารายการอาหารที่เราจะซื้อเมื่อกี้มาเลย ร้านแรกค่ะ ร้านขายไก่สดนั่นเอง ซึ่งมีส่วนผสม มีส่วนประกอบของไก่อยู่หลากหลายและมากมายเลย หยุดก่อนค่ะ ก่อนจะไปสั่งร้านนี้ไม่ใช่กะเอาไก่สับมา1กิโลแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ครูแนะนำค่ะ ถ้าเราจะเอาไก่สับนะคะ ครูแนะนำว่าให้ซื้อหน้าอกไก่ไปสับเองดีกว่าลูก เพราะไก่สับที่ร้านไม่รู้ว่าเขาเอาส่วนผสมตรงไหนมาสับให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเราควรซื้อตรงหน้าอก ทำไมถึงต้องเป็นหน้าอก เพราะหน้าอกมีเนื้อเยอะแล้วก็ไม่มีกระดูกนะคะ เรามาดูวิธีการเลือกซื้อไก่กันเลยค่ะ ไก่สดนะคะ ผิวจะต้องไม่เหี่ยวย่น ไม่มีรอยจ้ำเขียวๆ ไม่ซีดตัดเนื้อดูออกก็ต้องไม่เป็นสีเขียว ไม่มีกลิ่นเหม็นโชยมาค่ะ ดมดูแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ เมื่อกี้เราพูดส่วนของหน้าอกไก่นะคะ ก็คือชิ้นนี้เนาะ ในส่วนนี้ค่ะ เนื้อจะต้องมีเนื้ออ้วน มีเนื้อแน่น ถ้าเราจะซื้อปีกนะคะ ซื้อปีกนะคะ ส่วนเนี้ยปีก ถ้าเราจะซื้อปีก ปลายปีกต้องดัดงอได้ หนังมีสีขาวไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะซื้อขาไก่นะคะ น่องไก่ขาไก่ ส่วนนี้ที่เหลือนะคะ เป็นน่องไก่ ขาไก่ควรเรียบค่ะ มีเกล็ดแล้วก็มีเดือยเล็กๆอยู่ด้วยนะคะ ต่อไปเราได้ไก่ละ เราจะซื้อเท่าไหร่ดีเอ่ย เราจะเอาไก่สับ ไม่ต้องเอาทั้งกิโลก็ได้ มึงเอาชิ้นเดียวชิ้นแค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ไปสับ เพราะเราจะใส่อย่างอื่นหลากหลายอีก ต่อไปร้านถัดไปค่ะ เป็นร้านขายอาหารทะเล ในร้านนี้เราจะซื้อกุ้ง ซึ่งมีกุ้งและมีปลาหมึกด้วยนะคะ เรา ต้องเลือกว่าเราจะเอาไซส์ไหนขนาดไหน ซึ่งแต่ละไซส์แต่ละแบบก็จะมีหลากหลายราคากันนะคะ เรามาดูนี่มีหมึกนะคะ 2แบบเลย 2กระบะนี้แล้วก็กุ้ง ราคาก็ต่างกัน เราจะใส่กุ้งแบบไหนก็แล้วแต่ด้านหลังก็กุ้งอีกนะคะ นะคะ เราสามารถเลือกซื้อได้ เรามาดูวิธีการเลือกซื้อกุ้งกันก่อนเลยค่ะ วิธีการเลือกซื้อกุ้งค่ะ หัวติดแน่นกับลำตัว กุ้งที่สดนะคะ ที่หัวจะต้องไม่เป็นสีดำ ในตาใส เปลือกกุ้งใส มองเห็นสีของมันกุ้งได้อย่างชัดเจนนะคะ สีของมันกุ้งก็คือบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้นั่นเอง เห็นไหมคะ สีส้มๆแบบนี้สีของมันกุ้งนะคะ เปลือกไม่แดงเนื้อแน่นค่ะ ถ้าใช้นิ้วกดลงไปนะคะจะไม่นุ่มแล้วก็ไม่เละนะคะแล้วก็ ครีบและหางของกุ้งนะคะจะต้องไม่เป็นสีชมพูยกเว้นกุ้งบางชนิดเท่านั้นนะคะจะมีสีชมพูอ่อนๆตามสายพันธุ์ของมันนะคะเป็นไปตามธรรมชาตินอกจากนี้ค่ะครีบต่างๆจะต้องเป็นมันไม่แห้งนะคะ บริเวณเกล็ดเปลือกและครีบมันตรงนี้นะคะต่อไปพอเราได้กุ้งแล้วเราเอาสักเล็กน้อยเอาพอที่เราจะนำไปใส่ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดรวมมิตรเรานะคะต่อไปเราไปเลือกซื้อปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกสดนะคะจะต้องใสไม่ขุ่นเห็นตาดำด้านในได้อย่างชัดเจนหัวและตัวของปลาหมึกต้องติดกันแน่นนะคะไม่หลุดลุ่ยนะในส่วนนี้นะคะจะต้องเต็มตัวแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาดึงออกมา ก็ดึงจากกันได้ยากต้องแน่นแล้วก็ไม่เละนะคะเมื่อทดลองกดดูค่ะต้องคืนตัวไม่บุ๋มลูกทุกคนเอานิ้วขึ้นมาค่ะ กด จิ้มไปที่แขนตัวเองเลย ดูครูจะดูว่าลูกสดหรือเปล่า เนื้อมันบุ๋มไหมลูกถ้ามันบุ๋มตามรอยมือ มันก็ไม่สดนะคะแบบนี้ทดลองแบบนี้เหมือนกัน พอเราจิ้มไปแล้วมันเด้งคืนตัวกลับมาแสดงว่ามันสดแต่ไม่ใช่เราไปจิ้มจนน่าเกลียดเนาะไม่ใช่ไปจิ้มจิ้มจิ้มทุกตัวเลยแม่ค้าตบคุณไม่รู้ด้วยเนาะ นะคะเมื่อเรากดดูค่ะมันต้องคืนตัวทันทีหนวดของปลาหมึกจะต้องมีสภาพสมบูรณ์แข็งและไม่เปื่อยยุ่ยค่ะเยื่อหุ้มจะต้องไม่หลุดลุ่ยด้วยเช่นกันนะคะแบบนี้ในรูปใช้ได้เลยสภาพสดแล้วเอาประมาณสัก3ตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะเราจะไปใส่อย่างอื่นอีกหลากหลายเลย ต่อไปร้านต่อไปค่ะเรามาดูร้านขายของชำซึ่งในนี้เราจะซื้อน้ำปลาแล้วก็ไข่ไก่กันนั่นเองนะคะเรามาดูวิธีการเลือกซื้อน้ำปลาค่ะเห็นไหมครูบังยี่ห้อไว้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่ได้ ถือว่าเป็นน้ำปลายี่ห้อไหนก็แล้วแต่เราเลือกซื้อเอาเลยนะคะ หนึ่งเลยค่ะน้ำปลาจะต้องยังไม่หมดอายุนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าหมดอายุนี่แบบไหน น้ำปลาที่ดีค่ะต้องใสและมีสีน้ำตาลอ่อนๆเหมือนในรูปนะคะต้องมีกลิ่นหอมของเกลือและปลาลอยมาด้วย แต่เราเปิดดูไม่ได้อยู่แล้วแหละเนาะเราก็ เลือกซื้อที่มันโอเคแล้วกันบรรจุภัณฑ์ค่ะต้องสะอาดและไม่มีร่องรอยการเปิดใช้มาก่อนนะคะไม่ใช่เราไปถึงแล้วเราหยิบน้ำปลามาเลยเราต้องดูให้ดีดูละเอียดแล้วก็อ่านฉลากด้วยนะคะ คุณมีเคล็ดไม่ลับหลังร้านค่ะ มีตัวย่อบนภาชนะไม่ว่าจะเป็น อาหารกระป๋องหรือว่าอาหารที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์นะคะเรามาดูตัวแรกค่ะ MFG หรือว่า MFD หมายถึงวันผลิตนั่นเองนะคะเราต้องดูวันผลิตนะคะถ้าสินค้าไหนไม่มีวันผลิตไม่มีวันหมดอายุนี่ เราไม่ควรจะเลือกรับประทานหรือว่าเลือกซื้อนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่โปร่งใสใช่ไหมทำไมเขาถึงไม่บอกต่อไปค่ะมาดูวันหมดอายุหรือวันที่เราควรจะรับประทานก่อนมี2แบบค่ะแบบที่1นะคะ EXP หรือว่า EXD หมายถึงวันหมดอายุ มาพูดถึงเรื่องวันหมดอายุ กับ อันที่2นะคะ BB หรือว่า BBE หมายถึงควรบริโภคก่อนวันที่กำหนดต่างกันยังไง อันที่1ค่ะวันหมดอายุ ถ้าเราไปรับประทานหลังจากวันที่เขากำหนดเช่นเขากำหนดเอาวันที่เรากำลังเรียนกันอยู่เลยนะคะเขากำหนดวันที่27เดือน7ปี64สมมุติเขากำหนดวันหมดอายุแบบนี้นะคะเป็น EXP นะคะ เราไม่ควรรับประทานหลังจากวันนี้อีกแล้วต้องกินก่อน นะคะไม่ควรจะบริโภคเพราะถ้า เลยวันที่27กรกฎาคมไปแล้วตามที่เขาเขียนไว้ คุณภาพมันจะเสื่อมมันจะเน่ามันจะเสียแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นอาหารบางอย่างมาดูอันที่2ค่ะถ้าเขียน B B E หรือว่า best before นะคะ ก่อนวันที่27เดือน7ปี64อันนี้ค่ะเรายังสามารถรับประทานได้อีก นิดหน่อย ส่วนใหญ่ค่ะคำว่าควรบริโภคก่อนที่กำหนดเขาจะเขียนไว้ก่อนที่มันจะเสีย เพราะว่า มันจะยัง รับประทานได้แต่คุณค่าทางอาหารความอร่อยรสชาติมันจะหมดลงแล้วค่ะสำหรับวันที่27นะคะถ้าเป็นควรบริโภคก่อนเราควรจะกินก่อนวันที่เขากำหนดมันถึงจะอร่อยได้รสชาติได้คุณค่าทางอาหารแต่ถ้าเราบริโภคหลังจากนั้นสักเล็กน้อยก็ยังจะทานได้ แต่ รสชาติคุณค่าทางอาหารมันอาจจะหมดลงแต่มันยังไม่หมดอายุเขาก็เลยเขียนล่วงหน้านะคะเช่นมันอาจจะหมดอายุ วันที่27เดือน10ปี64อันนี้คือวันหมดอายุจริงจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาเขียนไว้ก่อนค่ะเพื่อถ้ากินก่อนอาจจะดีมากเลยเขาก็เลยเป็นควรบริโภคก่อนวันที่กำหนดเพราะฉะนั้นค่ะในบรรจุภัณฑ์ลูกต้องดูให้ดีนะคะว่ามันเป็น EXP หรือว่าเป็น BBE หรือ BB หรือว่า EXD นะคะต้องดูให้ดีว่ามันคือวันหมดอายุหรือควรบริโภคก่อนที่กำหนด แยกแยะให้ออกนะคะไปดูกล่องนมอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นควรบริโภคก่อนนะคะกินหลังจากนั้นได้อีกแต่คุณค่าทางอาหารมันลดน้อยลงรสชาติมันไม่เหมือนเดิมหรือมันอาจจะบูดเน่าเสียก็ได้ถ้าหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นควรกินในวันที่เขากำหนดหรือก่อนกำหนดนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเลือกซื้อไข่ไก่กันนะคะวิธีการเลือกซื้อไข่ไก่ค่ะ เปลือกของไข่ไก่จะต้องมีสีนวลๆสวยแบบนี้เลยนะคะ เหมือนมีผงแป้งติดอยู่จับแล้วรู้สึกสักๆมือค่ะ จะต้องเลือกไข่ไก่ที่มันสะอาดไม่แตกร้าวมีน้ำหนักพอประมาณไม่เบาเกินแล้วก็ไม่หนักเกินไปนะคะค่ะครูมีเคล็ดลับวิธีการสังเกต หากไข่ที่มีลักษณะกลมมนนะคะจะมีไข่แดงเยอะกว่าไข่ขาวแต่ถ้าไข่ที่มีลักษณะเรียวค่ะจะมีไข่ขาวมากกว่าไข่แดงค่ะเพราะฉะนั้นใครชอบไข่ขาวหรือไข่แดงเราก็ต้องเลือกซื้อนะคะถ้าเป็นกลมๆมนๆจะมีไข่แดงมากกว่าแต่ถ้าเป็นลูกเรียวๆจะมีไข่ขาวมากกว่านะคะลูกก็เลือกซื้อกันให้ดี แต่ไข่จะมีหลายเบอร์ค่ะเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือเบอร์0นั่นเองนะคะเบอร์0จะใหญ่สุดแล้วรองลงมาจะเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5และเบอร์6แต่ตามร้านค้าทั่วไปครูเห็นแค่เบอร์3และเบอร์4เนาะ เขาจะ แยกขนาดเบอร์ตาม น้ำหนักของไข่นะคะถ้าเราซื้อเองที่บ้านเหมือนบ้านครูครูซื้อครูก็จะเลือกใหญ่ๆเลยแหละเบอร์1เบอร์หรือว่าเบอร์0เลย ถ้ามีร้านเป็นร้านขายไข่เลยนะคะเขาจะมีให้เลือกตั้งแต่เบอร์0ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นร้านขายของชำทั่วไปเขาก็จะเลือกเบอร์กลางๆเพราะว่าถ้าเบอร์0ราคามันแพงแล้วมันก็ราคามันลดหลั่นลงมาตามเบอร์ของมันตามขนาดของมันนะคะวันนี้ลูกเข้าใจแล้วนะคะว่ายิ่งเบอร์เล็กเลขน้อยมากเท่าไหร่ ขนาดของไข่ก็จะยิ่งใหญ่มากเท่านั้นนะคะ โดยจะเริ่มต้นที่เบอร์0เลยนะคะ เบอร์0เลยเนาะ ก็ใครชอบแบบไหนนะคะซื้อได้เลยเมื่อกี้เราบรรยายลักษณะไปแล้วถ้าดูรูปทรงของไข่แววเรียวๆแบบนี้เป็นไงคะ ไข่ขาว มากกว่าไข่แดงนะคะแบบนี้ไข่ขาวมากกว่าไข่แดงแต่ถ้าลูกกลมๆมนๆไข่แดงมากกว่าไข่ขาวนะคะลูกก็เลือกซื้อเอานะคะต่อไปไปร้านถัดไปเลยค่ะ ร้านขายผักสดนะคะในร้านนี้ครูจะซื้อต้นหอมค่ะซื้อผักชีซื้อกระเทียมแล้วก็ซื้อแตงกวาไปเลยครบเลยทีเดียวเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านใหญ่ไม่รู้อยู่ในตลาดไหนนะคะครูแอบไปเอารูปมาก็ขออนุญาตด้วยมาดูชนิดที่1กันเลยค่ะมาเลือกซื้อต้นหอมและผักชีกันค่ะเราเอาแค่พอประมาณบางร้านนะคะเขารวมอยู่ด้วยกันเลยทั้งผักชีและต้นหอมเลยค่ะลูกต้องเลือกให้ดีนะคะวิธีการเลือกซื้อต้นหอมค่ะ จะต้องมีรากอยู่นะคะรากติดอยู่กับลำต้นอันนี้ในรูปนี้ครูตัดรากออกไปแล้วนะคะไม่เหี่ยวเขียวสดค่ะแล้วก็กลมเรียวยาวแหลมปลายแหลมไปแบบนี้ปลายไม่หักงอนะคะ ต่อไปผักชีค่ะผักชีต้องมีรากใหญ่ๆอันนี้ก็ตัดรากออกไปแล้วนะคะรากใหญ่ๆเลยลำต้นแข็งแรง มีใบเขียวสดไม่เหี่ยวไม่ช้ำเช่นกันนะคะส่วนใหญ่ราคาจะอยู่ที่กำละ5บาทถ้ารวมผักชีและต้นหอมด้วยเราก็ซื้อมาทีเดียวกำเดียวก็ได้นะคะต่อไปเราไปซื้อกระเทียมกันค่ะการเลือกซื้อกระเทียมค่ะให้ดูที่เปลือกของมันเปลือกบางกลีบแน่นนะคะแกะเปลือกออกมาเนื้อกระเทียมจะต้องมีเสียงเวลาแกะแฟบเนื้อกระเทียมต้องมีเสียงนะคะแล้วก็สีเหลืองไม่ฝ่อไม่มีเชื้อรานั่นหมายความว่ากระเทียมนั้นสดค่ะ เราซื้อไม่เยอะก็ได้นะคะทยอยซื้อเพราะว่าถ้าเราใช้ ทุกวันก็ซื้อเยอะๆได้ถ้าเราใช้ไม่บ่อยเราก็ซื้อแบบที่เขาแบ่งขายมาได้อย่าซื้อเป็นกิโลนะคะเพราะว่ามันจะไม่หมดแล้วมันจะเสียได้นะคะ ต่อไปมาดูการเลือกซื้อแตงกวาค่ะจะต้องเลือกที่มีผิวสีเขียวสดใสค่ะมีลักษณะกลมกลึงกันทั้งลูกเลยถ้าอยากได้แตงกวาที่มีเนื้อกรอบนะคะให้ลูกเลือกเปลือกที่มีสีเขียวนะคะ เพราะว่าแตงกวาที่มีสีนี้แบบสีเขียวๆแบบนี้นะคะเนื้อจะกรอบกว่าแตงกวาที่มีผิวเป็นเนื้อสีขาวนวลนะคะเพราะฉะนั้นก็เลือกซื้อเอาครูชอบแบบกรอบๆครูก็จะต้องเลือกซื้อสีเขียวสดนะคะ วันนี้ค่ะเราได้ส่วนผสมในการทำข้าวผัดรวมมิตรครบแล้วนะคะ ติดตามขั้นตอนต่อไปใน EP หน้านะคะจะเป็นการนำของที่เราได้มาจากตลาดมาปรุงมาชำแหละมาแกะมาปอกมาล้างกันนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะจะเป็นการเตรียมการในการที่เราจะ ประกอบอาหารแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการหั่นการสับการทุบแล้วก็การชั่งตวงเครื่องปรุงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะเริ่มลงกระทะลงหม้อ นอกจากการทำข้าวผัดรวมมิตรนะคะครูจะมีวิธีการปรุงอย่างอื่นเสริมแทรกมาด้วยนะคะหลากหลายเลยถ้าเราเรียนในห้องแต่ละห้อง จะมีความรู้ที่ไม่เท่ากันนะคะเรื่องนี้เพราะว่าแต่ละห้องครูจะให้ตอบมาแล้วอธิบายตามที่ลูกตอบแต่เรามาเรียนออนไลน์พร้อมๆกันทั้งเกือบ200คนแบบนี้เราจะได้ความรู้พร้อมๆกันเท่าเทียมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูมีกิจกรรมท้ายคลิปให้ทำด้วยนะคะ ในรูปแบบออนไลน์นะคะทำแบบฝึกหัดของครูในรูปแบบออนไลน์ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ฝากไว้นะคะ
เป็นไงกันบ้างคะวิธีการเลือกซื้ออาหารไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะวันนี้มันไม่ได้ทั้งตลาดนะลูกนะวันนี้เป็นเพียงการเลือกซื้ออาหารหรือเลือกซื้อวัตถุดิบที่เราจะมาทำข้าวผัดรวมมิตรในแบบฉบับของครูนะคะมันยังมีอีกหลายอย่างเลยในตลาดที่เราควรจะต้องรู้วิธีการเลือกซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะผลไม้เนี่ยครูขอเสริมนิดนึงค่ะผลไม้เราควรจะเลือกซื้อตามฤดูกาลอะไรคือฤดูกาลก็คือช่วงที่มันออกมาเยอะๆเหมือนเช่นช่วงนี้ค่ะก็จะเป็นทุเรียนแล้วก็มังคุดนั่นเองนะคะออกมาเยอะมากเงาะก็เริ่มจะออกแล้วลองกองก็เริ่มแล้วนะคะผลไม้บางอย่างมันมีทั้งปีก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ผลไม้บางอย่างมันมีเฉพาะช่วงหรือว่าเฉพาะฤดูของมันนั่นเองทำไมเราจะต้องเลือกผลไม้ตามฤดูกาลคะหนึ่งเลยค่ะเยอะมากเยอะมากเหมือนที่ครูเคยโพสต์ถ้าใครเป็นเพื่อนกับครูในเฟซเนาะครูเคยโพสต์ว่าครูไม่อยากออกจากบ้านเลยเพราะว่าไม่ว่าไปซอยไหนเหม็นทุเรียนมากค่ะครูเป็นคนแพ้ทุเรียนเหม็นทุเรียนมากทุเรียนนี่แบบเกลื่อนตลาดเลย มันมีปริมาณเยอะนะคะมันมีเยอะมากให้เราสามารถเลือกซื้อได้นะคะถ้าเป็นฤดูของมัน2เลยค่ะพอมันเยอะค่ะราคามันก็ถูกลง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 เรื่อยๆมันก็จะเป็นผลดีต่อผู้ที่ต้องการซื้อต้องการรับประทานนะคะ3ค่ะมันสดมากลูกเพราะมันเพิ่งออกมาไงคะ มันก็มีขึ้นมาเรื่อยๆราคาถูกสดแล้วก็มีให้เราเลือกซื้อได้มากมายเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อผลไม้นะคะควรจะเลือกซื้อผลไม้ที่ออกในฤดูกาลต่างๆเนาะเพราะถ้าเหมือนตอนนี้ถ้าเราจะทานสตรอเบอรี่มันไม่ใช่หน้าของมันใช่ไหมคะเราก็จะทานสตรอเบอรี่แช่แข็งได้ซึ่งมันไม่สดถ้าต้องการทานสตรอเบอรี่ผลไม้ของชอบคุณเลยเราก็ไป รอให้มันหน้าหนาวสักนิดนึงประมาณเดือนธันวามกราเชียงใหม่จะหนาวแล้วช่วงนั้นแหละค่ะสตรอเบอรี่หรือผลไม้ที่มี ถิ่นกำเนิดที่เขาปลูกในเป็นพืชเมืองหนาวนะคะก็จะเจริญเติบโตแล้วก็ออกผลผลิตในช่วงนั้นเราสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะครูก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ